เจ้าเฮ็ดได้จังไดคือเอา
เฮ็ดเสียงัว
เฮ็ดเส้นงัว
งัวเขากิน
เฮ็ด
กินทุกมื้อ
อ๋อ
เอางัวมาจังได๋น่ะคือว่า
แล้วสาวนี่ก็แต่
ปาด
งัวแน่หมูแน่
มันงามเนาะ
ก็เลยเอาขี้งัวใส่ซ้ำ
โอ้ยเนาะหากก็เห็นเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาขี้งัวมาแซ่แล้วก็มาหดบัดนี้
เลย
เฮ็ดเส้นเพิ่น
เฮ็ดเสียนเพิ่น
<laughs> ปาดโธ่
กำลังสิถามว่าอีหยังกินเนาะกำลังถามเอื้อยเพิ่น นี่ยังหรอ มาขอได้มา
โอ้ยเนาะ
มาขอได้มา
จนกุดจนเหี่ยนคักแน่อันนี้ พลึกดี น่าสิไปโรงเรียนพุ่นเด้เนาะสแตวเนาะ
ไป
โรงงานปูน เออ คิดว่าเราไปอันนั่นเออเราไปเราไปเฮ็ดเวียกแล้ว อืมเที่ยวเอาเหรอ
ไปนอนบ่
ไปนอนไปนอนอยู่พุ่น อ๋อพี่น้องเลยเนาะ เปิดภาพมาก็อยู่ที่เฮือนที่บ้านสาวแต๋วคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดียามเช้าเนาะพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ มานำกันสองคนมื้อนี้มากับสาวอินพี่น้องเนาะ จังไดก็ฝาก อ่าทางพ่อแม่พี่น้องเข้ามา เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ เออปัดนี่คืออัดคักแท้นี่สาวแต๋ว สิอั่น ไปทางใดเด้บัดนี้
ใส่หมวกแต่เช้าเลยได้
ฮะ ว่าคืออัดแต่ม่อมคักแท้อันเฮือนบัดนี้เฮ็ดใหม่บ่นี่นะ เออ ปาดโธ่ เอา น้ำมันยังน้ำคือน้ำ รถเซน้ำมันนั่นจังนี่
เนาะคุณ
โอ้วันนี้ต้องถามสูตรเด้อวันนี้เด้อแจกสูตรเด้อสเตลเด้อ พี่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 
งัวเขา
เอาสบายดีเด้อ
โอ้ยสวยดี
เมียงเจ้าเฮ็ดได้ยังไงคือเอา
เฮ็ดเสียงัว
เฮ็ดเส้นงัว
งัวเขากิน
เฮ็ด
กินทุกมื้อ
อ๋อ
เอางัวมาจังได๋น่ะคือว่า
แล้วสาวนี่ก็แต่
ปาด
งัวแน่หมูแน่
มันงามเนาะ
ก็เลยเอาขี้งัวใส่ซ้ำ
โอ้ยเนาะหากก็เห็นเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาขี้งัวมาแซ่แล้วก็มาหดบัดนี้
เลย
เฮ็ดเส้นเพิ่น
เฮ็ดเสียนเพิ่น
<laughs> ปาดโธ่
กำลังสิถามว่าอีหยังกินเนาะกำลังถามเอื้อยเพิ่น นี่ยังหรอ มาขอได้มา
โอ้ยเนาะ
มาขอได้มา
จนกุดจนเหี่ยนคักแน่อันนี้ พลึกดี งัวเขาอันเมื่อเมื่อคืนนี่บ่นี่นะ เกือบคู่มือเอาซื่อติ
อันนี้ก็กิน
มันลอยมันลักเขาเนาะกินก็จนจนจำจนเหี่ยนพี่เนี่ยมันพี่น้องเลยเนาะ เจอแล้วเจอแล้ว ผักกาดนี่ก็แม่นบ่นี่นะ
แม่นหมดเลย
เรียบร้อย อืมเนาะ ปลูกกำลัง ติดกำลังงามนะพี่น้องเอ้ยผัก
กำลังงามไปหมดเลย
เดี๋ยวมามันนี่ <laughs> โอ้กินคู่มื้อกินคู่วันเลยก็เนาะ ก็เลยอันเอาขี่มันมาหดพักไปนี่ติ
เลย
อ่า ผู้ลึกก็ดีแต่งัวก็ดีพี่น้องเนาะคือว่าเนี่ยมันมันบ่มีแนว อ่าขังเฮาบ่มีหัวมีหยังทางนี้มันก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเนาะ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ผักเราอุตส่าห์ปลูก คือว่างามเลย นะนี่จนเหี่ยนจน หลดเก็กเชก
เดี๋ยวว่าลงมาเพื่อ
เนาะเชื่อมาเพี่ย ขั้นสิเหี้ยแล้วบ่ว่าซั่น <laughs>
มือจนเกลี้ยง
มือจนเกลี้ยงว่าซั่นติ เออ ไปชวนเอาอยู่ไสอันนั้นกี่หุ่นนั่น
ไปหาเก็บเอาหล่อเลย
เออไปชวนเอาน้ำหาเก็บเอาน้ำทางน้ำหยังนั่นติ
เลย
คิดว่า มาเพี้ยแล้วบ่สิดอกมันเข้ามากินผักหรือมาเลย <laughs> โอ้เนาะเห็นว่างัวบ่กินนี่ห่วย มันก็บ่เฮิงดอกเนาะสแตเนาะ มักทั่วตั้งบ่นี่นะ กกทั่วตั้งบ่ ฮะบ่เฮิง เห็นว่า งัวบ่กินนี่ก็เริ่มสิเป็นหมากเป็นหยังได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียดายงัวมามากัดมากินก่อน เห็นว่ามันได้เข้าแล้วแม่นเรียบร้อยแล้วได้งัวน่ะ
ยามเลย
ยาม
เขาตัวหนึ่งแล้วก็จะเขาอยู่เลย
เข้าที่หนึ่งที่สองเอาละ
อืม
จื้อคือหยัง
อ่ามันสวนปีกายนี่เห็นบ่
เออ
โอ้
มักทั่วมักแตงอันนั้นก็ปีกายนี่ก็ได้ ขนาดขนาดมีหัวได้อันนั้นก็ได้
แม่นหัวบักสูงๆก็ยังโบ
มันงัวตัวใดมันมันพยุดมันก็ว่า เที่ยวกินอยู่หั่นแหละ
ของหมด
อืม มาเบิ่งเอ้าสาวแตวก็ดินขี้แต่เช้าแท้ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> โอ้เนาะมึงเนี่ยนะ เอาอันขี้วัวขี้เพี้ยมาหด ว่าซั่น
กำลังสิช่วงนั้นมาเห็นเอ้า
ข่อยยังบ่ได้เห็นเจ้าเลยเมื่อกี้นี่นะ
บ่
เออข่อยคิดว่าเราเอา
ที่คือว่าไก่กินแล้ว
ฮดเอาถามสูตรนะฉันก็สิว่าถามสูตร น้ำสเตลก็น่าว่าซั่น มาเบิ่งเดี๋ยวแม่นว่า งัวกินผักแล้ว <coughs> สิปลาทูมาต้อนสเตลเอ้ย
โอ้ยขอบใจ
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ
ยังอยู่
ยังอยู่ พอดีเลยแล้วซะเนาะ แต่พ่อเนี่ยเรายังไปพุ่นคือเก่าบ่
มันไปเรียก
เอาไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
กวนมันบ่
น่าสิไปโรงเรียนพุ่นเด้เนาะสเตลเนาะ
ไป
โรงงานปูน เออ คิดว่าเราไปนั่นเออเราไปเราไปเฮ็ดเวียกแล้ว อืมเที่ยวเอาเหรอ
ไปนอนบ่
ไปนอนไปนอนอยู่พุ่น อืม
แช่ผ้าห่มก่อน
เสพผมไว้บัดนี้เนาะ เอาเอาเฮ็ดเลยตามสบาย นี่แหละพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็แวะเวียนเข้ามา อ่า หาทั้งสแตลเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ
เนี่ยอารมณ์ดีแท้ กินแล้วเขา เออกินแล้วเขา
อารมณ์ดีแต่เช้าเลยมื้อนี้
เออบ่ได้บ่ได้หยังเลย
อ่า ช่วงนี้อยู่กับแม่ได้อช่วงนี้เนาะ
ยิ้มเฟ้ยยิ้มเฟ้ยบ่ได้
พ่อไปเฮ็ดเวียกแน่ว่าซั่นทั้งพ่อพ่อใหญ่เพิ่นไปเฮ็ดเวียก นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะสบายดี
ดูจ้ามึงลูก
ยังยัง เป็นแล้วบ่ทุจ้าเนี่ย
จ้าบ้าง ลูก
บ่โซนพี่น้องเอ้ย
แล้วเพิ่นบ่เอี่ยมเด้เพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็หัว
ใครกลัวตะกี้อยู่เนาะตะกี้โอ้ยย่างผ่านสิก็ห้องกาก <laughs> ย่านเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนั้น
ให้แน่
เดี๋ยวนี้นะใครแน่ได้เดี๋ยวนี้ ตะกี้ยังหับว่าย่านแห้งขนาด ทั้งวะไลเพิ่นลงมาแล้วบ่มื้อนี้
มาแต่เมื่อวาน
เพิ่นมาแต่วานนี้อืมเขามาเยี่ยมมายามแล้วบ่
มื้อนี้ยัง
ยังอยู่ยังบ่เห็นติ
ยันว่าพาครอบครัวไปเที่ยว
เออ เนาะแม่นแล้วช่วงนี้อันปีใหม่
ถ่ายปีเก่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว่าซั่น อ่ามีแต่แนวดีๆเข้ามา ในชีวิตสเตลก็คือกัน
เลย
ไปทางไหนบัดนี้ปีใหม่เลย
อยู่เพื่อน
อยู่เฮือนกับลูก <laughs> ไป
อธิษฐานเอา
อธิษฐานเอาเนาะ มีแต่ว่าอธิษฐานเอาอยู่น้ำจิตน้ำใจเฮาก็พออันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอแต่แนวดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตว่าซั่น แนวใดมันบ่ดีก็ไปนำปีเก่า <laughs> ใกล้สิฮอดปีใหม่แฮงเจองัวมากิน ผักครับ <laughs> โอ้แหกมานแฮงดีเนาะ
ให้คงไม่ แถวนี้แป้นหมดเลย
อืมบ่จักผักบ่จักกันกกดอกไม้ดอกตอก
คุณไป
เบิดเลย คักแน่ดีเนาะ อืมแต่พอเราไปได้จักมื้อได้จะไปเฮ็ดเวียก
ลายหมดเลย
เออ ไปไปนอนอยู่พุ่นเนาะคือ พุ่นแหละบัดช่วงใดเพิ่นเพิ่นเอ้ายังว่าปีใหม่ยังเพิ่นบ่ได้หยุดติ
โมโหน้ำเพิ่น
อืม ไปเฮ็ดเวียกอยู่อันโรงงานปูนพี่น้องเนาะทางตะพอแล้วก็ได้ หาเงิน อ่าเลี้ยงลูกแน่ว่าซั่นซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วบัดทีนี้ อาหารในเฮ็ดแล้วก็ได้เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย อ่าเด้อเอ้าเมื่อคืนตอนคืนตอนหยังนี่ก็พากันนอนสองคนนี่
โดย
เออ พอจังว่าเอ้าคือ คือเฮ็ดอันดีแท้ว่าซั่นน่ะนะพี่น้องเนาะมารอบนี้นะ เราเฮ็ดตอกอัดเบิดเฮือนของเฮือนครัวเรา นี่ อัดไปเลย ทางนั้นเราก็อัดไว้อยู่นะยัน ยันงัวเข่าเราอัดไว้ทางนั้นบัดเข่าทางนี้คือเก่า มัน หากทางที่ดีคือว่าแล้วมีต้องมีหัว จะมีหัวตันไว้ คือสิคือสิคัก อยู่กับลูกว่าซั่นพี่น้องเนาะพอได้ <laughs> ปากได้เว้านำผู้น้อยๆนี่แหละนี่ ตอนเว้นก็ตามซ้ำสิตามเลยเนาะแต่แต่เนาะ ไปเล่น
บ่ไปแล้วว่าเดี๋ยวนี้ก็มี
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปไกลบ่เดี๋ยวนี้ ไปอยู่คือเก่าติ อืม <laughs> คือในพักกินกับอันนี้
เป็นสูงกว่า
คือชูงก็ว่า
อ๋อ พอกินเจ้าเล็กน้อย
น้อยแล้วนะน้อย
อันนี้เพิ่นสูงกว่านั้น
สูง
เป็นคนน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นสูง
สิ้นก็หลายอันนี้เนาะ
ชมกับเพิ่นปีปลายอันนั้นเราบ่ได้ชมกับสองปีปลายแบบนี้
สองปีอะนะสองปี
ใหญ่ที่ยาว
<laughs> ทั้ง
อันนี้เพิ่นน่ะสูงอยู่นี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ปีปลายก็เพิ่น
อืม
อยากให้เขาสูงแน่
อืม
เตี้ยแน่งาม
ใหญ่ เธอว่าใหญ่มากนี่อันเว้ยขออนุญาตถามแบบทางพ่อน้องเพิ่นสูงบ่
ใหญ่สูง
เสียงสูงอ่าเห็นคือทางพ่อเด้บ่ซั่นเนาะ
สมบ่ยาว
สำบ่ยาวสำบ่ยาวเลยเลย อ๋อเธอ
บ่ยาวเลย อุ้ย
ยันได้แน่พ่อเด้ซะเนาะบัดใหญ่มา <laughs> อ่าใหญ่มาแล้วก็หาเงินเลี้ยงแม่บัดนี่ เออหาเงินมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน เนาะสวินเนาะ
เดือนแล้วก่อนแล้วเป็นไงบ้าง
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่า อ่ามีลมแน่พี่น้องเอ้ยมีแดดแน่ว่าซั่น
เบิ่งว่าอารมณ์ดี
เอ้ยเนาะ อารมณ์ดีทีเดี อืม ดินผู้เดียวก็เป็นบัน อืม ฮะ เบิ่งเลยสิลองเข้าใกล้ๆแล้วก่อนพี่น้อง
เด็กออกยังนะ
บอกเลขแน่เลขสิออกหยัง บอกเลขบ้านแน่ดู ฮะ เลขสิออกหยังเนาะ เออ โอ้ย อ่าบ่เข้าใจพี่น้องไอ้บ่คำก็ได้ <laughs> พูดเสียงเพิ่นตองเฮียนเนาะ ตุ่มตุ่มอยู่อยู่ในช่วงอันขึ้นมุ้งหลังคาแล้วเนาะสแตลเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ อืม มื้อนี้นะย่านปิด ปิดท้ายเนาะมื้อนี้เนาะ เออ มื้อนี้ยันแล้วอยู่เพิ่นว่าทางสแตล เดี๋ยวอ่าจะน้อยสิพาทาง เอฟ ซี เข้าไป อ่าเลาะเบิ่งเนาะซอยเนาะ อยู่สรางเฮียนเพิ่น โอ้ใกล้ฮอดปีใหม่แล้ว จะว่าทั้งกันไอ้เตียงแล้วมาจะว่าสิพากัน อ่าฉลองใหญ่จักโรงเรียนแล้วเลยเพราะว่ามัน สิท้ายปีเด้นี่ เปิดโรงเรียนใหม่เลยว่าซั่นน้องๆนักเรียนเพิ่นก็จังสิได้เข้า
นี่เขาจะ สอบเต็มในเมื่อวานสอบถอด
สมพร อืม เกียมแล้วเกียมแล้วซั่นเนาะ เออลองตกเด้อ <laughs> ถือว่าโอเคแล้วเข้าใกล้ได้ได้บัดนี้
โอ้ย
เออ ถือว่านั่นแหละพี่น้องเนาะ
แต่ก่อนย่างผ่านแม่ยังไม่ได้
โอ้ยตะกี้เนี่ย บัดไปแล้วตะกี้
คนไปเฮ็ดหน้าที่ห้องกากกากเลย
<laughs> ช่วงใหม่ๆ เออ ช่วงใหม่ๆแห้งคัก เออ มีแต่มีแต่ว่าระวังเล็กนี่แหละนะเพิ่นขึ้นไปดินไปหยัง แต่มันทาง
พากันกินข้าวแล้วบ่
แม่นกินแล้วก็พากันมา กินแล้วก็พากันเดินทางมาว่าฉันมาสวยๆเนี่ยเพราะว่ามัน หนาว หนาวอะนะช่วงนี้คิดว่ามาแต่เช้า หนาวมันเย็น
ห้องกากตอนเช้า
แม่นมันเย็นแฮงเลย
อยู่ในนี้ร่มอยู่แต่ บ่หนาว
อืมสำหรับเจ้าอันใด ลมอยู่แต่ว่าบ่หนาวปานใด
ธรรมดา ธรรมดา
ธรรมดาติ
อืมอยู่เงินเนาะ
เย็นเด้ออยู่พุ่นแต่ว่ากลางคืนนี่เป็นได้นอน
อุ่นอยู่
อุ่นอยู่
ห่มลายเพิ่น
<laughs> ใส่ผ้าห่มเอาใส่
ม้วนเชิงกันเลย
<laughs> ใส่อัน
นี่นะก็สอง แล้วก็ตัวอุ่นหันก็สอง
เอ่
สี่
อ อาศัยผ้าห่มหลายผืนนั่นแหละเนาะ กลางคืนก็อัดนี่ได้ติ อัด ล็อกไว้บ่มีมีแนวอัดไว้อยู่บ่
บ่
อืม
ยังหาเบิ่งถ้าผู้ใดไปตลาดที่ฝากให้เขาเจ้าซื้อกระแจให้
ชื่อกระเจล็อกบ่
แม่น ถ้านอนขึ้นล็อกไว้ใช่ป่ะ
อืมเอ้าบัดแต่ว่าตอนนี้เด้อเจ้าเฮ็ดได้
ขัดข้างในเอา
อ๋อคัดคัดทางในเอาติ แต่ว่าสมมุติว่าเฮาอยากไปทางใดก็ อ่าพอได้ล็อกไว้นี่ติ อ่าล็อกข้างนอกไว้นะพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้เนี่ยยังบ่ทันได้มี อ่าแนวล็อกแนวหยังดอกพี่น้องเอ้ยนี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อ่ากลางคืนนี่เราสิเอาไม้ มาคัดไว้เรา คัดนี่ไว้ ถ้าว่าไปหันไปนี่เออเนาะพอตอนออกตะเวนเราสิ อ่าหาซื้อกระแจมาเกาะแล้วก็ล็อกไว้แล้วว่าซั่น พอได้แบบเออ บ่ อ่า ระแวงไปเลยนะพี่น้องเอ้ย นอนกลางค่ำกลางคืนก็มีแต่ว่าระมัดระวังแน่แน่เนาะสแตวเนาะ นอนสองคนกับลูกจำเดือนนี่ ถ้าพอแล้วบ่อยู่นะพี่น้องเอ้ย ไปเวียกแน่ เออกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ บ่
โอ้ยระวังเล็ก
ระวังเด้อ เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม <laughs> พูดไก่ก็มาแล้วไก่ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ